ใช่ 10 นาทีก็พอ 10 นาทีก็พอใจ เปิดเพลงเสีย ไม่ได้พูดคำว่าเสีย เสีย
เราดีเจ
มางง
ไม่ได้ขับมา
ลืม
เขาก็ยังอยู่บนรถเหมือนเดิมใช้ชีวิตบนรถเติบโตบนรถ อยู่บนรถตั้งแต่เด็ก ใช่ไหมวันนี้วันที่8ใช่ไหมวันนี้ day 8ใช่ไหม แม่บอกว่าวันก่อนเพิ่งวันที่5นี่บอกว่าวันนี้น่าจะ8ป๊าบอกว่า7ก็คือไม่แน่ใจ ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่กันแล้ว อนาคตไกล อนาคตก็คืออยู่บนรถเหมือนเดิม ใช่8ใช่ไหม เพิ่งไปกินข้าวเช้ามา จริงเหรอเลิกงานกันแล้วเหรอ ใช่วันนี้เป็น เด็กเบาะหลัง อ้าววันนี้น้องไม่ใช้รถเหรอ
น้องเอารถคันนั้นไป
อ๋อ วิทย์ป้าป๋าตามเคยและวิทย์มามีด้วย วันนี้มาแป๊บเดียวค่ะทุกคน มาชอบดูคลิปเนเน่กับปาล์มอยู่หรือเปล่า
ยังดูอยู่
ยังดูอยู่เลิกดูได้แล้ว
ว่ามันเป็น AI มันขึ้น
อ๋อมันเป็น AI ทุกคนรู้ไหมตอนนี้ feed เนเน่ขึ้นแต่อะไร feed TikTok เนี่ยขึ้นแต่ Hero No Hero No Hero No แล้วเนเน่อยากได้มาก มันคือการทาสการตลาด ตอนแรกอะ ไม่เคย search Hero No ใน TikTok เลยพอมันรู้ว่าเนเน่ชอบใช่ไหม มันขึ้นใหญ่เลย เนก็เลยกด repost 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 แล้วมันก็ขึ้นใหญ่เลยตอนนี้ เต็ม feed เต็ม feed ที่แปลว่าเต็ม feed คือถ้าสมมติมันไปขึ้นอยู่หน้า feed ใครต้องขอโทษด้วยเพราะเนอยากได้ พี่ฟอขอของขวัญอยู่ เดมคุยกับพี่ฟอแล้วบอกว่า ถ้าพี่ฟอมากรุงเทพเดี๋ยวพาไปเลี้ยงหนม แป๊บเดียวเท่ากับแป๊บเดียววันนี้มาแป๊บเดียวจริงๆถ้าถึงที่หมายแล้วก็จะ วางแบบจะลงไลฟ์แล้วซึ่งจะถึงแล้ว
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าขับนะคะ
ซึ่งจะถึงแล้ว จริงจัง กินแล้วค่ะเพิ่งไปกินข้าวมา ทุกคนอวยพรหน่อยวันนี้จะสอบ รถไม่ติดเหรอ เนี่ยติดละนะทักติดเลย ก็อยากให้เธอไปอยู่ด้วย มารับสิ บอกว่าเรามากรุงเทพเดี๋ยวไปอยู่ด้วย พร้อมที่จะไปหา กินข้าวมาเท่ากับข้าวเช้า ใช่ ขอให้สอบนะ ขอให้สอบนะ คืออะไรอ่ะ เธอเก่งเธอสอบได้ เธอทำได้ เราทำได้ เราสามารถทำได้ ขอให้สอบไปได้ด้วยดี สาธุ เดี๋ยวมาดูย้อนหลัง โอเคครับ ให้ทำได้ สาธุ มัวมัวมัว ขอให้สอยผ่าน ให้พิมพ์ใหม่ เข้าใจนะ ทำเต็มที่ ลูกดิ้นได้ อ๋อ สอบ โอเค มามัมในมัมได้แหละ นอเน มามาจากไหนวะ ขอบคุณครับ มีกำลังใจแหละ พรุ่งนี้มีสอบขอกำลังใจหน่อย สู้ๆนะคะ ตั้งใจอ่านหนังสือ แล้วก็ขอให้ทำได้ ทำได้ออกมาให้ดี ทำออกมาให้ได้ดี ให้สอบผ่านในเกรดดีๆค่ะ ทุกคน โคนดำเนี่ยคืนหนึ่งอะเนี่ยยอมผมสีอะไรดี ป้ามากินอะไรยัง กินพร้อมกับเนเน่เนี่ยแหละ คือแบบป้าไปร้านนี้ที่ไรป้าจะสั่งโกยซีหมี่อะ โกยซีหมี่ โกยอะไรนะ ถูกยัง
ถูกแล้ว
โกยซีหมี่กินทุกทีแบบ คือไม่ต้องดูเมนูอะ ก็จะสั่งแต่โกยซีหมี่ โกยซีหมี่ ขอให้ผลลัพธ์ถูกใจนะ สาธุ ขอ same same สีเข้มแบบทรง ขอสีเข้มตอนรับพลัง พลัง ไม่ คืออ่านเม้นต์แล้วเขาบอกว่าเอาพลังใบไป จะอ่านบอกว่า จะอ่านบอกว่า จะอ่านว่า แล้วเมื่อกี้จะพูดว่า เดี๋ยวจะย้อมสีเข้มตอนรับพลังใบ แค่หยุดดิ โอ้ย เดี๋ยวจะย้อมสีเข้มตอนรับปริญญา ไม่ใช่รับพลังใบ โอ้ย อะไรเนี่ย แกก็อย่าพิมพ์ติดกันสิ คือฉันพยายามจะอ่านเมนต์อะแต่ว่ามันแบบ <laughs> กำลังเลย งงละ ทีเนี้ยงงละ ป้าจะกินแต่โกยซีหมี่ถ้ามาร้านนี้เมื่อกี้ สีเทาเข้มจะย้อมดำเลย จริง แล้วก็ทุกคนก็จะเห็นผมสีดำไปสักพักใหญ่ๆ สักพักนานๆ อาจจะไม่ดำสนิทก็ได้เพราะว่าแม่จะให้ย้อมดำสนิทปะ
ทางร้านบอกไม่ให้ดำค่ะ
เขาไม่ให้ย้อมดำสนิทก็คือผมเข้มนั่นแหละทุกคน
แต่ผมจริงๆเนเน่ออกน้ำตาลนิดๆนะ
ในน้ำตาลวะ น้ำตาลโลก เคยแล้ว มองอีก เบรกแรงแล้วมองอีก ทุกคนประมาณ23ถึง25หรือ28 22ถึง28มั้ง ถ้ายังไม่ขอวันจริงๆนะรับปริญญา วาดผีเสื้อแต่แม่บอกว่าไม่แม่บอกว่าวาดตั๊กแตน ที่กำแพงอ่ะใช่ป่ะแม่
แม่ แม่จำไม่ได้แต่แม่หลอกถามว่าตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมแล้วเนเน่ก็รับเลยว่าเป็นผีเสื้อ
มันไม่ใช่มันคือผีเสื้อ
แม่หลอกล่อ
อ๋อแม่อันนั้นคือหลอกล่อ
ใช่ ก็เนเน่ไม่ยอมรับอ่ะแต่แม่เห็นลายเส้นแล้ว
แล้วแม่รู้ได้ไงว่าเป็นเนเน่อะ
ก็ลายเส้นภาพข้างกำแพงมันคือเนเน่อะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เดือนไหนท่านว่าค่ะ ไม่จริง รู้ได้ไงว่าเนเน่วาดอ่ะ แสดงว่าลายเส้นสวย
คนอื่นก็ไม่วาดบนกำแพง เนเน่สอน
ป๊าป๊าซนก่อนหรือเปล่าแต่ก่อนป๊าป๊าวาดบนกำแพงหรือเปล่า ฮะ
ป๊าป๊า
ไม่ว่าตรงเสาบ้าน
<laughs> นะเดี๋ยวบอกแล้วว่าเนได้นิสัยแปลกๆมาจากป๊าป๊า ป๊าป๊าวาดตรงเสาบ้านเดี๋ยวนี้วาดตรงกำแพง เนี่ยนิสัยประหลาดมาจากพ่อจบ
เนเน่ก็เลยแปลก
ใช่พ่อเป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นนะเขาบอกอะไรเงี้ย ไปแล้วบ๊ายบาย
อืม
ทำไมทำไมไลฟ์แป๊บเดียว
เอ้า
<laughs>
อืม
ก็ไลฟ์ถึงแล้วไง ถึงที่หมายก็จะไปแล้ว
แม่ยังไม่หายคิดถึง
เดือนไหนเดือนธันวาค่ะทุกคน พ่อรับจบตลอดแน่นอนเพราะว่าพ่อผิดตลอด ไปแล้วบ๊ายบาย
รับสองกับเด็กจนโต
อืม
เจอกัน คืนนี้อาจจะมามั้ง วันนี้ป้าที่เล่นดนตรี
มาหน่อยจะได้ดูเนเน่ที่หอ
ใช่ใช่ ใช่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 
แม่คิดถึง
ไม่ บอกแล้วเด็กดื้อป๊าป๊าส่งมาให้ ใช่ 10 นาที